สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 24 กันยายน 2563 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรพัชระจัดโดยโปรโมเตอร์พัชระภูนทานะครับโปรโมเตอร์จากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีจัดมวยดีราคาถูกให้กับแฟนหมัดมวยได้ชมกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับมวยเริ่มแข่งขันก็ 19.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook Live แล้วก็ช่อง YouTube ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 นะครับแอดไลน์มาที่ 5G Bet 11 ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับลองไปครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับเพื่อไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกเพชรพัชระประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนรินทร์นายแพทย์วีรชนนะครับวันนี้เจอแสงตะวันกอคมแก้วชกกันที่พิกัด 125 ปอนด์ครับมวยคู่นี้นะครับถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ครับเมื่อเช้านี้เพชรนรินทร์นายแพทย์วีรชนนะครับมาสอบน้ำหนักได้ 125.2 ลดไป 0.2 ส่วนแสงตะวัน กอคมแก้วนะครับชั่งน้ำหนักได้ 127.1 นะครับลดไป 2.1 นะครับนี่น้ำหนักสอบเมื่อเช้านะครับแต่ถ้าว่ามวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรนรินทร์นายแพทย์วีรชนนะครับความเป็นมวยดีแข็งแกร่งแข็งแรงนอกได้ในมีเหลี่ยมตัวดีครับเป็นมวยที่น่าจับตามองนะครับคู่ที่ 1 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรนรินทร์นายแพทย์วีรชนนะครับแล้วก็ไปต่อคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ท้าวสวรรค์แจ็คกี้ยิมวันนี้เจอทางด้านเดชสุพรรณนุ้ยสี่มุมเมืองชกกันที่พิกัด 106 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้นะครับท้าวสุวรรณนะครับท้าวสวรรค์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 106.9 ลดไป 0.9 ส่วนเดชสุพรรณชั่งน้ำหนักได้ 106.4 นะครับลดไป 0.4 มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเดชสุพรรณนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับสูงใหญ่ยาวเข่าในเหนียวแน่นเข่าในดีขวางหน้าดันแทงดีแล้วก็มีพี่นุ้ยสี่มุมเมืองดูแลอย่างใกล้ชิดครับรับรองว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับบำรุงดีบำรุงถึงหน้าเสือดีครับวันนี้นุ้ยสี่มุมเมืองบอกว่าจัดไปครับเป็นทีเด็ดในรายการก็ว่าได้นะครับคู่ที่2ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านเดชสุพรรณนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับแล้วก็ไปต่อคู่ที่3ในรายการนะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรภูผาสิทธิ์เจ๊แดงนะครับวันนี้เจอทางด้าน เพชรหนองคอมนายแพทย์วีรชนนะครับชกกันที่พิกัด121 ปอนด์ มวยคู่นี้เมื่อเช้านะครับมาสอบน้ำหนักนะครับก็เพชรภูผาสอบน้ำหนักได้ 119.7 นะครับน้ำหนักขาดไป ปอนด์กว่าครับก็ถือว่าวันนี้อาจจะมาดีหรือซ้อมดีก็ได้ครับน้ำหนักก็เลย มาขาดเยอะ และส่วนทางด้านเพชรหนองคอมนายแพทย์วีรชนครับเมื่อเช้านี้มาสอบน้ำหนักได้ 120.7 ขาดไปจุด3ครับก็ถือว่ามาดีครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรหนองคอมนายแพทย์วีรชนนะครับเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงแล้วก็เข่าในเหนียวแน่นนะครับเป็นมวยที่ฝีมือครบเครื่องครับคู่ที่3ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรหนองคอมนายแพทย์วีระชนนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่4ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรลุ่งแสน สมหวังไก่ย่างนะครับวันนี้เจอทางด้านอีสานเหนือสิทธิ์เอราวัณชกกันที่พิกัด117 ปอนด์เมื่อเช้านี้นะครับเพชรลุ่งแสนเนี่ยมาสอบน้ำหนักหน้าห้องตาชั่งได้ 118.8 ลดไป 1.8 เลยนะครับน้ำหนักสอบเมื่อเช้านี้ส่วนทางด้านอีสานเหนือนะครับเมื่อเช้านี้สอบน้ำหนักได้ 118.6 ลดไป 1.6 ครับก็ถือว่าธรรมดานะครับแต่ถ้าว่ามวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านอีสานเหนือสิทธิ์เอราวัณครับ นอกได้ในมีฝีมือดีเข่าในดีแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะดีกว่าครับมั่นคงกว่าครับคู่ที่4ในรายการผมออกไปที่ทางด้านอีสานเหนือ สิทธิ์เอราวัณนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่5ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่ค้ำในวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เก่งกาจเพชรรุ่งเรืองนะครับมวยสูงยาวเข้าดีจากเมืองชลบุรีนะครับวันนี้เจอทางด้านชาละวันเงาะบางกะปิ หรือชาละวันปออ่อนนุชเก่านะครับชกกันที่พิกัด130 ปอนด์ผมมองว่า130 ปอนด์นี่เป็นเวทของทางด้านเก่งกาจเพชรรุ่งเรืองเลยนะครับสูงใหญ่ยาวเมื่อเช้านี้นะครับเก่งกาจเพชรรุ่งเรืองนะครับมาสอบน้ำหนักหน้าห้องตาชั่งได้ 132.5 ก็เท่ากับว่าลดไป 2.5 ครับถือว่าปกตินะครับของการทำมวยนะครับส่วนทางด้านชาละวันเงาะบางกะปินะครับเมื่อเช้านี้สอบน้ำหนักได้132 ลดไป2 ปอนด์นะครับก็เหมือนกันครับแต่ถ้าว่ามวยคู่นี้ผมมองว่าชาละวัน เงาะบางกะปินี้ เหลือเวทีต่อยไม่ต่อเนื่อง แล้วก็เสียเปรียบรูปร่างวันนี้ลำบากครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านเก่งกาจเพชรรุ่งเรืองครับเป็นมวยสูงใหญ่ยาวครับ175นี่ ไม่น้อยนะครับ สูงยาวใหญ่ครับมวยดาวรุ่ง ครับถือว่าเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่น แล้วก็เป็นมวยฝีมือตีนหน้าดีครับออกแข้งแม่นยำว่องไวครับมวยตัวนี้ครับต้องจับตามองให้ดีนะครับผมมองว่าทะลุมวยเงินแสนแน่นอนครับคู่ที่5ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านเก่งกาจเพชรรุ่งเรืองนะครับให้ไป5ดาวจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่6ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านจอมพิฆาตชูวัฒนะครับสูงใหญ่ยาวนะครับวันนี้เจอทางด้านหนึ่งพิชิตเพชรพัชระอาคาเดมี่นะครับมวยเจ้าบ้านชกกันที่พิกัด127 ปอนด์ ครับมวยคู่นี้นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านจอมพิฆาตชูวัฒนะมาสอบน้ำหนักหน้าห้องตาชั่งนะครับ ชั่งได้ 127.1 ลดไปแค่จุดหนึ่งเองครับ ก็เจอกันกับทางด้าน หนึ่งพิชิตเพชรพัชระอาคาเดมี่ครับเมื่อเช้านี้สอบน้ำหนักได้ 127.7 ลดไปจุด7นะครับมวยเจ้าบ้านนะครับวันนี้แต่ถ้าว่าผมชอบความใหญ่ความสดความห้าวของจอมพิฆาตชูวัฒนะนะครับ ก็ จัดไปให้เสียครับอาศัยความใหญ่ความยาวนี่ครับเดินถึงตัวครับรวบหัวรวบหางครับอย่าไปยืนคุยเด็ดขาดเพราะว่าเหลี่ยมตัวของหนึ่งพิชิตเพชรพัชราคาเดมี่ดีมากเก่าเก๋าเกมเหลี่ยมตัวดีแล้วก็ ผิวครับอาศัย รูปร่างอย่างเดียวครับเดินบี้เดินบทเดินเบียดครับจอมพิฆาตนี่ต้องเดินให้ถึงไปให้ไว ไปให้เร็วครับรวบหัวรวบหางเอาให้อยู่ครับอาศัยรูปร่างที่ใหญ่โตครับออกหมัดฟันศอกครับผมมองว่าเอาอยู่ครับคู่ที่6ในรายการคู่รองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านจอมพิฆาตชูวัฒนะนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่เอกในรายการนะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลาอีก1คู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนาหรือเจ้าเลยาอันสุขุมวิทเก่านะครับวันนี้เจอทางด้านปากกาเหล็กต่อหลัก2นะครับ เจอที่พิกัด130 ปอนด์ครับผมมองว่าวันนี้ทางด้านปากกาเหล็กต่อหลัก2นี่ลำบากแน่เพราะว่าหยุดไปนานครับหยุดไปเป็นปีครับถือว่าร่างกายนี่เป็นรองเยอะเจอกับมวยดาวรุ่งรุ่นน้องนี่ผมมองว่าลำบากครับเมื่อเช้านี้นะครับทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนามาสอบน้ำหนักได้ 131.4 ลดไป 1.4 ส่วนปากกาเหล็กต่อหลัก2นะครับ มาสอบน้ำหนักได้ 3.9 ลดไป 3.9 ครับเกือบ 4 ปอนด์เนี่ยน้ำหนักนี้ถือว่ามีปัญหาแน่นอนถึงจะต่อยคู่เอกผมก็มองว่าฟื้นยากนะครับเพราะว่าปากกาเหล็กนี่เหลือเวทีนานแล้วก็น้ำหนักมาเกินเยอะ แต่เป็นเข่าครีมล็อก ล็อกยังไงก็ลำบากครับวันนี้เจอมวยอย่างเจ้าเพชรสุขุมวิทบอยบางนาหรือเจ้าเลยาอันสุขุมวิทเก่านะครับเป็นมวยที่แข็งแรงแข็งแกร่งทรหด แล้วก็ท่าทรหดได้สูงมากฝีมือก็ครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดก็ได้เข่าในก็ดีครับผมมองว่าทางด้านเพชรสุขุมวิท บอยบางนานี่ปิดประตูแพ้ครับวันนี้คู่ที่ 7 ในรายการวันนี้ออกไปที่ทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับให้ไป 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วย 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเฮงเฮงรวยรวยครับสวัสดีครับ